สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดาค่ะวันนี้นะคะน้องดานะคะอยู่กับรถตัวเก่งเลยนะคะตอนนี้นะคะเป็นตัวฮอตฮิตมากๆเลยนะคะคือตัวรุ่น Nextgen XLS ค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานะคะเป็นแคปที่ราคาถือว่าดีมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะรุ่นนี้นะคะน้องดามีโปรโมชั่นให้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทเลยนะคะหรือว่าลูกค้านะคะอยากออกรถพร้อมชุดแต่งเต็มนะคะจ่ายเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทจบได้เลยนะคะพร้อมชุดแต่งเต็มฟรีให้ทั้งหมดเลยนะคะแต่มารับชมกันค่ะวันนี้นะคะคันนี้นะคะลูกค้านะคะอยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะแต่เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมารับรถเองนะคะที่โชว์รูมนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวให้ดูก่อนแต่คันนี้นะคะลูกค้าไม่ได้แต่งเยอะนะคะเพราะว่าเน้นไปใช้งานนะคะก็จะแต่งเป็นบางส่วนแต่รีวิวให้กับลูกค้าดูนะคะเผื่อเพื่อคนไหนชอบนะคะที่จะแต่งไม่เยอะนะคะ อันนี้นะคะลูกค้าก็เปลี่ยนกระจังหน้านะคะเป็นทรง Raptor นะคะ FORD สีดำล้วนเป็นแบบดำด้านเลยนะคะไฟด้านบนคันนี้นะคะลูกค้า request มาว่าไม่ต้องติดตั้งไฟนะคะเพราะว่าต้องการให้รถดูดุนะคะแล้วก็ดูหล่อดูเท่นะคะก็จะลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะว่าติดตั้งหรือไม่ติดตั้งนะคะแล้วก็ตัวรุ่น XLS ของเรานะคะเราจะมีส่วนตัวไฟตัดหมอกเข้ามาให้แล้วแต่ XL Plus ยังไม่มีนะคะคันนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมกับตัว Daytime ไฟ แอล อี ดี นะคะตัวนี้นะคะก็จะมีในรุ่นของตัว XLS ที่เป็นเกียร์ออโต้มาให้แล้วด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นรุ่น XL Plus เราจะต้องทำไฟเพิ่มนะคะลูกค้า ด้านข้างคิ้วล้อสามนิ้วมาจากโรงงานเดิมๆค่ะตัวนี้นะคะบวกกับตัวล้อแม็กคันนี้นะคะลูกค้าอัปเกรดเป็นตัวล้อแม็กขอบสิบแปดนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าก็คือมีสายเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ request ในส่วนของตัวลายแม็กแล้วก็ตัวลายยางมาเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะตัวนี้นะคะของซุดนะคะอ่าเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะพร้อมกับตัวยางนะคะโตโยนะคะตัวนี้ค่ะเป็นโตโยไทยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวยางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะถ้าลูกค้าเห็นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอ่ายางตัว เอ ที เหมือนกันนะคะลูกค้าอ่าแบบนี้เลยก็จะดูค่อนข้างสวยนะคะอ่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะด้านข้างแจ้งว่าของเขานะคะเป็นตัวรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะคะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรรุ่น XLS นะคะกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวมีมาให้ปรับอัตโนมัติพร้อมอ่ายังไม่มีครับเก็บอัตโนมัตินะคะรุ่นนี้ฟิล์มบานนี้นะคะรุ่นนี้นะคะก็ติดฟิล์มเป็นเซรามิกนะคะรับประกันให้ถึงสิบปีเหมือนกันนะคะ บันไดด้านข้างมีมาให้ค่ะแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดนะคะอ่านะคะแบบนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะเดิมๆเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ลูกค้าคันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดเป็นเบาะหนังเพิ่มเติมนะคะ เดินด้ายสีดำนะคะเบาะดำเดินด้ายสีดำค่ะแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอ สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ แล้วก็อ่าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ ตัวนี้ที่น้องดาแจ้งไปนะคะ ก็จะมีโหมด S เอาไว้ให้เราสามารถเชิญเกียร์ได้นะคะ ถ้าเราอยากขับขี่นะคะ เป็นรุ่นโหมดสปอร์ตนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้มีไฟหน้าออโต้มาให้แล้ว แล้วก็หน้าจอด้านหลังดิจิตอลของเราเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว แสดงแรงผลค่าต่างๆนะคะอ่าผ่านที่หน้าจอดิจิตอลนี้ได้เลยเบาะแคปด้านหลังของเราขนาดค่อนข้างกว้างและใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีความปลอดภัยถุงลมนิรภัย สอง จุดนะคะ แล้วก็ระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี วี ดี กระจายแรงเบรกมาให้ครบถ้วนเลยค่ะ แบบนี้เลย แผงด้านข้างก็จะแบบนี้นะคะ ถ้าทำเบาะหนังก็จะมีฉลุตรงนี้นะคะ เป็นเบาะเป็นทำหนังให้นะคะ คันนี้ขอบ liner ด้านหลังเป็นขอบ liner เดิมๆจากโรงงานมีมาให้นะคะ ไว้สมมติลูกค้าจะใส่ roll bar ได้นะคะ แล้วก็บันไดเหยียบด้านข้างรุ่นนี้จะมีมาให้แต่เอกพัทยังไม่มีนะคะ รุ่นนี้จะสามารถปีนหยิบสัมภาระด้านข้างตัวรถได้นะคะ แล้วคันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรดค่ะ ตัวนี้นะคะทำอัปเกรดเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ของตัวรุ่นของตัว Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็เราอัปเกรดทำเป็นแบบเต็มระบบให้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็ใส่ออกมาแล้วไฟท้ายดูสวยมากๆนะคะ แล้วก็กันชนท้ายลูกค้าเป็นกันชนท้ายเดิมๆของโรงงานนะคะ ตัวรุ่นนี้ออโต้เรามีกล้องโลโก้ถอยหลังมาให้แล้วด้วยนะคะคันนี้แบบนี้เลยนะไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนนะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ตกแต่งเยอะนะคะ เน้นตกแต่งเรียบๆโทนดำนะคะ ก็จะประมาณนี้ พอเผื่อเผื่อลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจแบบไม่ได้แต่งเยอะชอบการตกแต่งแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถแคปคลิปคันนี้นะคะ มาหาน้องดาได้เลย แล้วก็ add น้องดาผ่าน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะคะ น้องดาจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้นะคะ หรือติดต่อหาน้องดาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าน้องดายังไม่รับสายหรือยังไม่มีการตอบแชทนะคะ น้องดาจะพยายามรีบตอบแชทกลับไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้า add เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็น้องดามีวิ่งส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัดทั่วประเทศส่งฟรีทุกจังหวัดไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่คราวนี้ลูกค้าอยากขึ้นมารับกับน้องดาเองที่นี่นะคะ ก็อยู่โคราชก็มารับที่นี่ได้ หรือจะให้น้องดาไปส่งได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะไปฝากลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องดาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เพื่อรับชมคลิปต่างๆของน้องดานะคะ เพิ่มเติมได้เลยนะคะ โปรโมชั่นถือว่าน้องดาพร้อมสู้ทุกเงื่อนไขนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เตรียมไปส่งให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้ากำลังมานะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทาง YouTube ทุกท่านด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>